ใช่มึงแต่เล็กไม่เคยเมาปานนี้ คนเมานี่ต้องมีสติบ้างสิไอหมา ไม่อะไร เราเลยกูไม่อยากไปทำอะไรอย่ารอด มึงแต่เล็กไม่ใช่เมาปานนี้ใส่เต็มโยเมาครัน กูเสียใจเลยเออ
คือพี่ตอนนี้เป็นพี่ก่อน
กับพี่คนต่อไปแล้วเป็นเพื่อน
ค่ะเป็นเพื่อน
ก็เป็นเพื่อนครับทำไมจะไหมไอ้นี่อยากเตียวคิดกันนั่นไม่ไหวไร ไปคิดกันในไร น่าจะนะ
พี่ทองนี่เป็นคนภาคไหนคะ
คนภาคกลางครับ
คนภาคกลาง
ครับ
บ้านอยู่ไหนคะ
อยู่ชัยภูมิ
ชัยภูมินี่มันอยู่แถวไหนอะ
อยู่ระหว่างป่าบอนกับหาดใหญ่ รัตภูมิไอ้เปรต ชัยภูมิ
พูดภาษากลางได้ไหมล่ะ
ฮะภาษากลางพูดได้ไหมภาษากลางพี่แหลงจะเปลี่ยนเลย จะเปลี่ยนเลย
เด็กจ๊ะ
ครับ
อยู่บ้านนี่ทำอาชีพอะไรคะ
พี่เป็นชาวประมงครับ
ชาวประมง
ครับ
ทำอะไรคะ
ตรงแบส
ทำอะไรนะ
ธงแบส พักพวกกับพี่เบิร์ดอ่ะ คือพี่เบิร์ดแกธงชัย ไอ้นี่พี่ทองตรงแบส
ตรงเม็ดนี่มันเป็นอาชีพด้วยเลยคะหลวงพ่อ
อันนั้นลงเป็นอาชีพของชาวบ้านที่หาปลากิน
ก็ทำยังไงบ้างคะพี่ทองตรงเม็ดเนี่ย
คือขั้นแรกตรงเบ็ดเราต้องทำคันครับ
อะไรนะ
ทำคัน
คันอะไรคะ
คันบงเออคันแบดโอ้กันบงหน่อย ผมนึกถึงเรื่องนู้นนะเรื่องครับ
คันเม็ดนะคะ
ครับคันแบดครับ
คันเม็ดนี่ก็ทำยังไงคะขั้นตอนอ่ะ
คันแบดคือเราไปตัดไม้ไผ่ยาวสองปลองไม่ต้องสีบองมาถึงป่าเสก ป่าเสกแล้วเพลกผู
ที่นี้ล่ะคะ
เหลา
อะไรนะ
เหลา
ทำเกาเหลา
ไม่ประกอบเหลาทีเดียว นั่งคออยู่ประเด็นเหลา
เหลาไม่ไผ่
ครับไม่ไผ่ครับ
พอเหลาแล้วล่ะคะ
พอเราแล้วก็จัดการไปซื้อดาดแก้วมาทิศ ไม่งั้นหวาวเลยนั่นไม่แก่แบด อ๋อเออลืม เออไอ้นั่นวาวเนี่ยมันก็ไม่ใช่แบด
ไอ้แบทที่ทำไงอ่ะ
พอเราไปเลินแววแล้วไปซื้อสายแบต ซื้อสายแบตมาสักแคส
เขาขายยังไงอ่ะ
ขายเป็นคอส ซื้อมาสักคอสเราเคลียร์พอมันแคส แต่เราใช้ไม่เม็ดเราคลิงไว้ในแคสมันอยู่ในคอสหรือไรล่ะ โอ้ได้รังรังเว้ยคุณรังเว้ยรังเว้ยรังใจและเก๋ใจแบต ในแคสในคอส จริงในแคสในคอส คุงมอส ออส อย่าเปลี่ยนดัง
ที่นี้ล่ะคะ
ทีนี้พอเจอสายเบ็ดมาแล้วจะไม่เด็กใจ
ค่ะ
เราไปเจอถาเบ็ด
ตาแบบนี้มันเป็นยังไงคะ
มัน เป็นเฮียงมัน คล้ายๆกับไพ่ตัวเนี้ย
ตาเบ็ด
ครับพอซื้อสายเบ็ดเสร็จแล้วเราไปซื้อตาเบ็ด ไอ้ใจไม่ซื้อไม้ปลอมอะไรหรอกตำเต้าเลยรถเหลืองกูใช่ไหมไม่ได้มาไหน ก็จ้า
คุณเนี่ย ซื้อสายเบ็ดมาแล้ว
เอามาเกี่ยวเยอะกับตานี้ดึกแล้วพระจะจำวัด อยู่กี่ปีแล้วยังจำไม่ได้วัดตัวเองอ้าว ไม่ใช่อย่างนั้น จำวัดนี่คือนอน นอนในวัดนี่จำวัดอ๋อ นี่เออ ตีไอ้ดีและสามลูกนั้นอะไรที่เรียงข้างบนอันนี้เขาเรียกว่าทอม อ๋อนั่นทอมเออไหนกระเทย ไม่มีมีแต่ทอมอ๋อ ไหนลองตีดูที่ทอมเสียงมันดังเร้าใจนะทอมเนี่ยกวางดูกวางดู อ่าเรียบร้อยแล้ว พระวัดพระกริมมาเองแล้วแต่นี้ มาใจปะนี้กับอาจารย์
เห็นเสียงตุงตุงนึกว่าไอ้จันข้าว เจริญพรญาติโยม อาตมานี้เป็นพระอยู่วัดพระกริม ก็วันนี้ดีใจที่ญาติโยมมาให้กำลังใจกันมากมาย ก็ นั่งเดียวมาแสดงนี้ อาจารย์คิดว่าปีหน้าวัดพระกริมของเรามีงานจะรับนั่งเดียวไปแสดงด้วย ปีหน้าวัดพระกริมมีงานทิพย์คืน เนื่องจากทางวัดของเรามีงานกว้างลูกมุด
อ๋อ
ให้ญาติโยมนำเอาเปล่าคั่วไปคนละตรงตุ้ง
เอาไปไหนอะครับ
ย่ำลูกนิมิต
อ้าว เห็นไม่ย่ำลูกมุด
ลูกมุดกว้างจะแล้ว ดีใจโยมมาวันนี้ โยมเจออะไร
เจอนู่นุยครับ
ใช่ไม่อ้อนมาวัดเลยวันนี้
ฮะพอดีผมตกคดีเด็กเดือนสิบนู่นกับตกเสียแปดพัน
ใช่
ไปชิงเปรต อีเจ้าอันยอมผมที่ต้องมายืนอยู่ข้างลานเปรตผมนึกว่าล่าผมหยุมป่าข้าวบังกะโล ตกเสียเจ็ดพัน คดีสันล่ากับ แก่ตาย
อาตมาว่า ที่รับนักร้องหลายคน
หาดีแล้วนะ
อ่า อพอดีอาตมาเดินมาพบกุญแจรถ ไม่รู้ก้องไกลต่ำเล่น ไอ้มารับไปด้วยนะโยมดอกเจรถมีตีตัดเล็บกัน อาจารย์เล็บยาวไหวตัดแต่ไม่โตตัดกลัวเป็นเหตุ ลูกใกล้ตัดมั่งแล้ว
ร้อยพอเรื่องนี้ เออ
อาจารย์ไปก่อนนะโยม
ครับโชคดีอาจารย์มาแล้วนี่บนสักเพลงดิครับ
ปลาก็ไม่ให้ร้องเพลงปลาร้องเพลงไม่ได้สวดได้ คนที่ไม่ใจแขวนตามแต่ทุกเรื่องก็ไม่ได้
สาธุ
มันแน่นออกต้องยอกออกเจกเรติงเจกเรติง มาลายหัวชน
แปลแปลแปลปลอม ปลำแปลปลปลาปลาปลปลอนปลอปลายอะไรปลอกปลอกปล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 าปลาแปลปลาย ปลาปลิดปลาปลปลปลันปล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 าอะไรวะ ปลปลายปลปลอม ปลำเปลนปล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 นปลปลปลเลย ปลปลาปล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 าแปลปล ปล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 า แปลปลอแปลปลาปลปลินเปลียงปลอปลายแปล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 ปลา แปลแปลปลีปลาปลีปลินเปลียงปลายปลอกปลาเปลเปลเปล พอพอ พอแล้วนักร้องปากเป็ด ไม่ไหวเลย หมื่นห้าต้องให้คุ้มดิให้ไรว่าอดพ่อเห็ด เล่นให้มันดีนักดนตรีต้องครบของฮอตกัวเอสก็มีเต็ม เชิญเชิญมาให้ครบน้อง โอ้ ว้าว โอ้ย มือหน้าไม่แพงไว้วงนี้ แพงได้ไงก็พอหม้อก๋วยเตี๋ยวมาหลายลูกเว้ย นี่ อันนี้กลองไว้ไม่ใช่หม้อก๋วยเตี๋ยว อ๋อกูมองผิด มองยังไงเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยว นี่ตีได้เหรอกลองตีไม่น่ากูพามาตำหาอะไร พอ ตีได้นะไหนลอง กระทืบดูสินอนลงดิเอา ไอ้ห่ากระทืบกลองไม่ได้มาทืบกู เฮ้ย โอ้หลายลูกเนาะกลองแนะนำหน่อย ไอ้ลูกใหญ่ที่ตั้งข้างล่างนี่เขาเรียกอะไรอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่ากลองกระเดือง กลองกระเดืองเสียงจะใหญ่ๆเอาไว้คุมจังหวะ ส่วนมากไว้เล่นควบกลอง บ้านพ่อมึง ไหนลองเหยียบดูที่กระเดือง ควังดูควังดูอ้าว โอ้ยสั่นทั้งตัวเลย โอ้ยสักเพลงก่อนสักเพลงก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก้ม หยิบบุหรี่ให้ตีหล่นมาแล้ว แล้วก็ใส่ไว้ทำไมในกระเป๋า โอ้นั่นอะไรนั่นนั่นนั่นไอ้ลูกเล็กๆเหมือนกระป๋องขนมปัง ไอ้นี่เขาเรียกว่ากลองชะแน เวลาตีมันต้องใช้กำลังหวดต้องมีข้อฟังดูเสียงกลองจะแน่นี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 ่โอ้ ด้าน โอ้ อ้าวโอ้ พอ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  บาบาพอพออย่าดังเกิน ป่านนี้
มันไม่ใช่เปรต คำว่าสัจจังมันไม่ถึงสัจจาใช่ไหมอาจารย์ฮันในลูกสัจจาครับถึงสัจจาเคยไรลูกนายตองคือกลุ่มบ้องทรัพย์ครับ ทำได้ได้กันไหมกับกูเคยดีว่าเคยกันนะ กันเล้งเลยบูแก่ใจอุ้มเลยปีนั้น ผมมาจริงกูเราตับเลยตัว ทำในใจ เข้าใจไหม ตองได้ไหมเนี่ยโตเพื่อตีฉันใกล้พอได้ไปช่วยตรวจช่วยเลย ราดหน้าจีนเป็นไหมราดเป็นเคยราดเออหัวดอยแต่วันที่ไปคลอง ราดหน้าจีนนี่มันจะไปราดตรงกลางคลอง ราดหน้าจีนว่าเพื่อมายำอะไรก็แกมายำเลย มายำบุญเส้นเยอะ มายำปันเตเออมายำปันเต วิ่งปลุ้งวิ่งปลุ้งไม่ตกใจก็ยา จอยติดสระเดก็สิว่า เฮ้ยไรบ้าเปรตเป ห้ามกันไม่ทำแม่อายเพี้ยน แม่ตำมันไม่ทำบุญไม่ทำสร้างแต่กรรมคอยให้โต หันวันนี้ไปรบกับปอตานอยู่ในวัดก้ามาวัดหน้าปลื้มรบตานรบจอยมันจะรบไอ้นั้นเรารักกัน รักกันเออ จอยควรป้าควรแกงควรไหลป้าแกงควรไหลมันตะไว้ปอตาน ในวัดเออป้าแกงไหลมันตะไว้ปอตาน ป้ามันส่งตุ้งตึบตึบ ใจจันปอตานนั้นพอเห็นกุยจันแกงไหลร้องเพลงตันว่าขึ้นเลย ร้องตันว่าเออ
โยมจะให้ฉันหรือไม่ให้ฉัน แกงคั่วไหลหรือเปล่าขูดมาขาวขาวรูดมาขาวขาว แกงใส่พลาวไม่เอ่ยอย่ามาทำเฉยอย่ามาทำเฉยแกงถึงเคยไหมเนี่ย นี่มันปลาไหลหรือว่างูน้ำตักมาสองชามพูนเยื่อไหลจูนพักแต่หัวกา ปลาไหลไปในเม็ดไหลไม่มีเกล็ด ไหลมันมีเกล็ดได้ไง
ให้ร้อยแกงไหว้ปลาอูน้ำมันเนี่ย แหลกเจ็บปรีด แกงอูน้ำไหว้ปลา พี่อยู่ปะนั้นในกูไม่กระกบ จริงแล้วแกงเปของเขาทำใจทำพี่เลยทำจริง ได้ไล่จริงของเขาเหลืองๆทีนี้การเดินทางพาอ้อยใจไปนั้นไหนแก้วจำนานทางไหมลูก ผมมันก็จำนานทางอย่างในป่านมันก็ได้เข้า ในใกล้แต่จำนานทางในป่ามั่งที่ไปเตือก็มรณะผมเลยผมเคยเป็นนายพรานนะ คนนี้นายพรานเออนายพรานไปเรียนมาจากน้อยจากลูกชายของโกโกโกแต่งหลง แม่มันจบไปสองเดือนมันยังที่จำอยู่เลย หอมที่ที่ใจนั่งอย่างนั้น เออ
คุณนี่ชื่อทองใช่ไหมคะ
ครับพี่จะท่อกับนามสกุลโตตัวไทย
เลยคะ
ครับเอเล็กกระสัมบัติ
คนหลังชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อแก้วนามสกุลไม่เกลียวรักเตอร์ครับ ให้แกมึงไปเปลี่ยนเจอเลยว่าวะนะ ที่โตกับคริสเจ้าหน้าเปลืองกันเลย เจอเปรตได้มาเบียนเพื่อนเหรอ
เจอมันจังสั้น เจอมันโปร่งๆก็ใช่ไหมอย่าเจอเปรตๆฮัน ตั้งเจอมันดีมัน
ปอดได้กว้างไอ้ไปรอมึงนี่แปลกๆโย
คนนั้นชื่อแก้ว
กับพี่แก้วครับ
อ๋อ แล้วคนหลังนั้นชื่ออะไรคะ
ผมคนจีนครับ
คนจีน
ครับ
คนจีนเลยคะ
ครับ
ชื่ออะไรคะ
หวังแกงเหลือ เจอหน้าป้าไปงาน
มาจากไหนอะคะ
มาจากมณฑลตุงยัง
ชื่อหวังแกงเหลือ
แกงลูกเขือหวัง หวังออกไปน้อย
พูดภาษาจีนได้หมดทุกคำเลยใช่ไหม
กับแรงได้เป้กับภาษาจีนไม่รู้เลย
สมมุติว่าผู้ชายชาวเมืองจีนมาเจอผู้หญิงสวยๆเขาว่าไงคะ
ไก่จ่อง
แต่งจากไก่จอง แม่มต้อยกับจองมันในตัวมันจะตัดแต่จีน อย่าไปแรงมันนะเออ
เพราะนั้นน้องไม่ใจผีนะพี่ต้องคนนี้สามารถจะดูแลเธอได้
เลยจ้า
ครับมีอะไรน้องเปิดมาได้เลยคือปีตรงนี้เป็นปีใจได้เลยใช่ไหมน้อง
ค่ะน้องนับถือพี่ทองเป็นพี่ชายค่ะ
ครับเราก็ต้องไปทีเลย แต่มาจากปีเป็นเพื่อนยังเป็นเลยเรื่อยๆก็รู้ดีนะใช่ไหม
ไร ดังจอยนู่น
นะน้องนะ
ค่ะคือพี่ตอนนี้เป็นพี่ก่อน
กับพี่คนต่อต่อไปหลังเป็นเพื่อน
ค่ะเป็นเพื่อน
ก็เป็นเพื่อนครับทำไมใช่ไหม
ไอ้ลี่อย่าเตียวกีดกันนั่นไม่ไหวไร ไปกีดกันในไร
มาจะนะ
พี่ทองนี่เป็นคนภาคไหนคะ
คนภาคกลางครับ
คนภาค
อ่านนะจริง
กราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อ
สวัสดีลูกนะอ้อยใจ คนเราลูกนะเธอนี่จากวัดว่าอาจากบ้านมาอยู่วัดที่นี่พอได้สั่งสอน
ลูกด้วยความลำบากยากจนจะไม่ได้หลวงพ่อไม่ได้บุญของท่านอาจารย์ ลูกคงไม่มีวันนี้หรอกเจ้าค่ะ
ปันนี้นะลูกคนเราจนเงินทองจนกันได้อย่าจนความคิด อย่าจนความพยายาม จนเงินทองมันไม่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 ใจปลื้มได้ลูกอย่าจนความคิด คนที่อยากจะสำเร็จนี่ก็ต้องอย่าขี้คลาด และอย่าประมาทในเกิดเหตุ สิ่งใดก็ตามแต่ถ้าทำด้วยความขี้คลาดเราสำเร็จยากเพราะเราไม่กล้าลงทุน ถ้าทำด้วยความประมาทก็สำเร็จยากเพราะว่าเราปรีพร่ำ ไม่เอารายละเอียดของงาน ไม่ละเอียดอ่อนพอ คนเกิดเป็นคนอย่าขี้คลาดอย่าประมาทในเกิดเหตุคงไว้ถึงคุณธรรมลูกนะ ทีนี้พออยากให้เธอเดินทางลูก
ไปไหนเลยเจ้าคะ
เธอเดินทางจากวัดนี้ไปอย่างเตือกก็มรณะ ไปนำยาวิเศษมาทูลราชาได้เธอจะได้เป็นที่สะพายขององค์ราชา นะรักษาราชินีกับราธิดาให้พอคิดว่าเธอทำได้ ลูกศิษย์พอนี่พอมั่นใจ
ก็ด้วยบุญและกรรมจะขึ้นอยู่กับบุญกับกรรมล่ะค่ะคุณพ่อ หนูจะไปได้มาหรือเปล่านั้นก็ขอบุญบารมีของอาจารย์
อ่านั่นนี่ลูก นายตองนายแก้วนายโตกันตามน้องไปกัน เฮ้ยกับอาจารย์ก็เตือนจะได้พูดแต่ไม่ได้พูด ให้ไรวะว่าเตือนจะได้พูดไม่ได้พูดวะหยาแก้มแต่ลูก คือพอให้เธอไปเตือเข้ามรณะลูก แล้วตั้งแต่คำว่ามรณะนี่มันไม่ความหมายเพื่อฉัน มรณะก็มันไม่ความว่าแต่งงานนะลูกอ๋อ เฮ้ยผมได้มรณะเตี้ยจันนะตั้งแต่เกิดไม่เคยได้มรณะเลย เฮ้ยกูก่อนประจุมเปลืองให้
ใจลูกไปกับพวกพี่ๆสามคนเหล่านี้ก็เป็นใครเลยเจ้าคะ
ก็เป็นศิษย์วัดเขาลูกก็มาโยนานแล้ว
ที่หนูยังไม่รู้จักเลยอ่ะ
งั้นไปคุยกันก่อนนะลูก
ค่ะ เอ่อ สวัสดีนะคะคุณลุง
ใช่ไหมแรงอะน้องอยากปีแล้วกันลุงอยากลุงพ่อ
เรียกยังไงถึงจะขานจะพูดล่ะคะ
อยากปีน้องอยากปีเลย
พี่ทำไมผมขาวอ่ะ
อ๋อคนเราคนหรือแกเราอย่ามาเล่กันแต่สีผมแหละ แต่เลือดลมต้องปีตองสมบูรณ์ เข้าใจไหมใครได้เป็นกิ๊กแต่จะไม่เสียละ เพราะปีจะเน้นนักแต่เรื่องจืดจากปูนปูน ปนแล้วเดี๋ยวแรงอย่างแกงสมบูรณ์อย่างปูนปูนในตึ้งตานี่อันแน่ในปนันแน่
สรุปไว้เรียกพี่เลยคะ
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วอ่ะ
ตั้งใจครับ
คุณนั้นอายุเท่าไหร่
เออในบัตรประชาชนมันสิบแปดครับ
ทำไมอ่อนจังล่ะคะ
คือตั้งแต่ทำบัตรรุ่นแรกพี่ไม่เคยต่อบัตรเลย
ทำไมอ่ะ
กี่กันแค่ ต่อตีแค่ตีกันบ้านที่เวลา
พี่ทองนี่แก่หรือเปล่าก็ผมงอกหอกอ่ะ
คือพี่ไม่เจ๋วก็น้องผมตีว่าข้าวนี่คือพี่ไปซื้อครีมตาหน้าข้าวมันใช่ไหม
ครีมตาหน้าขาว
ครับ
ไปตาที่หัวเลยค่ะ
ไม่ไม่ใช่ตาที่หัว แต่ว่าพี่เห็นตาแต่แต่แต่หน้าเลยตึงปอนนอนหัวมันปลาดมอนพอหัวปลาดมอนตึงครีมมันไหลใช่ไหมไหลมันเอื้อออกกันครีมไปอยู่ที่หัวมอด
จึงหัวขาวใช่ไหม
ครับไปซื้อมาแต่ไหนลูกครีมตาหน้าข้าวซื้อมาแต่เฮเย็นตีไหนก็เฮเย็น ตรงไหนลาวเฮเย็นจันไม่รู้จักเฮเย็นก็เปิดหยิบที่จะโบงนั่น แต่มอนปล่อยไม่เออก็เรียกเซรุ่มไม่เซรุ่ม มันเซรุ่มนูยาที่ดูเลย
ไอ้โต้กำลูเป็นกัน โยปันนั้นนายโต้ไม่รวยเลย นายโต้มาเรียนในวัดศึกษาวิชาความรู้นำพาไปป่าต้นลงนะ
อันนี้อาจารย์ผมรับเนี่ยตัวนั้น
เออ ปล่อยตั้มเลยที่โลกว่าสัจจังเคยร้อย
สัจจังคือปลาสังวน
อ่า สัจจัง
ตาไป
อะไรนะ
เกี่ยวยก
อะไรนะ
เกี่ยวยก
ไอ้ไรเกี่ยวยกเกี่ยวยก
เกี่ยวเหยื่อเลยคะ
ผ่านก็แล้ว
เกี่ยวเหยื่ออะไรคะ
เนี่ยเดือน
เดือนไหน
มีนาคม
แมวได้กับปฏิทิน เปิดแต่แล้วคุณแม่กวนมันมากกว่า
เฮ้ยเดือนลวดเฮ้ยเดือนลวด
เดือนนี้มันอยู่แถวไหนอะคะ
เดือนมันอยู่ในดิน
การที่เราจะได้เดือนต้องทำไง
เราต้อง กุด
อะไร
กุด กุด
คุดกับอะไรคะ
ชอบ
ถ้าไม่มีชอบ
ก็ แควกกับปลา
มันไม่เหมือนกันเลยค่ะคุดกับแควก
ไอ้หยาแรกนะลูก ไม่ช่วยไม่อามเราคนยิง แต่แรกเรื่องแควก
เห็นปลาอะไรแควกอย่าปลาอะไรแควกดูกล็อก ตำเต้าดูสิ
อ้าว ตำเต้าหรือสิ
มันเป็นแบบไหนเลยกับแควกกับคุดเนี่ย
คือแควกเรา คุดเราโจกลงลึกโจกลงลึกตาแควกเราแควกดูดิน
เดือนเลยคะ
ครับ
ชอบมันเป็นยังไงเราไม่รู้จักชอบ
อยู่ในไม่รู้จักชอบ หาหอนคุดลงกี้ไม่แรง
เป็นยังไงชอบ
มันเป็นแหลม
เป็นเล่ม
อันนี้ผ่านแล้ว
เล่มมันมีกี่หน้าคะ
ไม่ใช่จะพูด ชอบเล่มเดียวหน้าเดียว
อ๋อ มันเป็นยังไงอ่ะ
มัน ที่มันมีดำนั่น รู้จักไหมดำ
ที่ไว้ทุกดินเลยคะ
ดำชอบไม่ใช่ดำสิบล้อ
อ๋อแล้วคุณนี่ตรงแมทเป็นอย่างเดียวเลยคะ
ไม่กับตะวันดูแลวิช
เรียนสาขาวิทย์
ไม่พักเรียนเราเด็กในท่อง วิทย์เป็นเด็กเรียนดู
ฉันหมายถึงว่าวิทยาศาสตร์
ใครวิทย์กับศาสตร์เราก็วิทย์กับทั้ง ศาสตร์ก็ไว้ผู้นั่งตั้งตัววิทย์เด็กพอตะลุ วิทย์ปลือกับศาสตร์
เขาเรียกวิทย์ปลาเลยคะ
ครับ
การที่เราจะวิทย์ปลานี่เราต้องทำไงบ้าง
เราต้องหาหนองครับ
อะไรนะ
หาหนอง
ฮานอย
คนเวียดนามเลย หาหนองมันก็ไม่ใช่งานน้อย
หาหนองเราหาที่ไหนคะ
ไอ้แกบอกว่าหมอเตะบุ้งกูนี่ เปรต ก็มันน้องคุยได้หรอ
หาหนองเลยคะ
ครับ
ทีนี้พอเจอหนองแล้วอะ
พอพบหนองเราลงไปในหนองครับ จัดการเรือยาขึ้น บาวีบาเวทเรือขึ้นมันบอกรถ
อะไรบาวีอะ
ก่อนไม้ พอแล้วนะกว่า
ให้เธอเดินทางเลยลูกนะ
คุณลูกจะลาหลวงพ่อ ขอให้ท่านอาจารย์อยู่อาศัยที่วัดวายนี้รอคอยอ้อยใจนะเจ้าค่ะ ลูกจะนำความสำเร็จมาสู่วัดหลวงพ่อ
เออการนำความสำเร็จมาสู่วัดน้องเทน อาจารย์นี่ชื่อว่าอาจารย์บุญล้อมหลวงพ่อจะรอคอย
ค่ะ
ไปลูกไป
ลูกนมัสการลาเจ้าหลวงพ่อ